สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาเจอกันในบรรยากาศที่แปลกตาสักนิดนึงนะคะ วันนี้นะคะก็มีผลิตภัณฑ์นะคะระงับกลิ่นกายแล้วก็สบู่นะคะ อยากจะมาแนะนำนะคะบอกต่อ ซึ่งใช้เองแล้วรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะ ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ของ Cerapuré นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสบู่ซึ่งข้างในก็จะเป็นก้อนสีฟ้าใสๆนะคะ แต่ว่าอันนี้คือใช้หมดแล้วนะคะ ก็เลยมาบอกต่อ ซึ่งรู้สึกว่าใช้ดีจริงๆค่ะ ก็คือเวลาอยู่บ้านนะคะ เราไม่ได้ทำกิจกรรมอะไรมากที่ต้องเหงื่อออกนะคะ ใช้ตัวนี้เอาอยู่เลยค่ะ ไม่มีกลิ่นเลยค่ะ ระหว่างวัน ส่วนตัวโรลออนนะคะ ก็รู้สึกว่าใช้ดีมากๆเช่นกันนะคะ ทุกทีนะคะ ถ้าแบบครึ่งวันอย่างเงี้ย เราก็จะได้กลิ่นตัวเองขึ้นมาละ แต่อันนี้คือแบบดีมากๆ ใช้แล้วอยู่ได้ทั้งวันเลยค่ะ ลดเหงื่อแล้วก็กลิ่นกายหอมสดชื่นค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์ประสิทธิภาพของโรลออนกันนิดนึงนะคะ ก็จะเป็นเกมเล็กๆน้อยๆค่ะ เกมนะคะก็คือเดี๋ยวเรานะคะจะทาโรลออนตัวนี้นะคะ ที่ใต้วงแขนหนึ่งข้างนะคะ โดยที่เราไม่บอกพี่เขานะคะว่าเป็นแขนข้างไหน เดี๋ยวเราจะให้พี่เขาทายค่ะ เราจะบอกเพื่อนๆไว้นะคะว่าเป็นข้างไหน จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะไปออกกำลังกายกันค่ะ แล้วก็เอาให้เหงื่อชุ่มๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาให้พี่เขาทายค่ะว่าเขาจะทายถูกไหมนะคะ ตามชมกันค่ะ
A few minutes later.
ตอนนี้ก็กลับมาแล้วนะคะ จากการออกกำลังกาย ออกจริงๆนะคะ ดูเหงื่อ ดูสภาพ ต่อไปเราจะไปเล่นเกมกันค่ะ พี่เล่นเกมกัน
อืมนะ
ตอนนี้นะคะเราก็ไปเปลี่ยนเสื้อมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเสื้อนะคะ ให้ผู้ร่วมเล่นเกมของเรานะคะ ทายดูค่ะ
อืม
พี่เอาไป
เดี๋ยวกันอืม
มันยังไงคะ
อืมโอเคขอ
เลือกได้แล้วนะ
อ่าอ่า
ทีนี้
เอาข้างที่ติดใช่ไหม
เดี๋ยว เราจะให้พี่เขานะคะ ติดสติกเกอร์ข้างที่
เบะ
ทายว่า <laughs> ใจเย็นๆ <laughs> ทายว่าเราใช้ตัวโรลออนของ Cerapuré นะคะ ถูกไหมถูกไหม นี่ พี่เขาทายมาแล้ว ทายว่า ถูกต้องนะคะ เย้
อันนั้นไม่ไหวเลยเหม็น
อันนี้ไม่ได้หัวกันนะคะ พี่เขาไม่ได้รู้นะว่าเราใช้ข้างไหน เป็นผลการพิสูจน์จริงๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็ขอจบการรีวิวบอกต่อผลิตภัณฑ์ระงับกลิ่นกายที่เรา ปลื้มอยู่ตอนนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ งับมะพร้าวก่อนเลยค่ะ ชัดเลยเหรอ
อืม
บ้าบอกค่ะแต่
ดมตรงตะกแร้เดี๋ยวมันพอเริ่มทิ้งไปสักพักอ่ะกลิ่นมันจะเริ่มไอ้นี่
มันจะเริ่มใช่
ชัดไหมล่ะ
ชัด